แล้วพี่สาวนุ้ยวันนี้มาเฉิดฉายค่ะ เห็นว่าพาไปเล่าเรื่อง เห็นว่าแม่ทัพภาคที่ 2 ออกมาเผยเรื่องของที่นายกโทรไปปรับความเข้าใจ ปมสนทนากับฮุน เซน แล้วก็มีการย้ำนะคะว่าขอทำงานเพื่อบ้านเมือง พี่สาวนุ้ยจะมาเล่าพันพรือ ไปติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
แม่ทัพภาคที่ 2 เผย นายกโทรปรับความเข้าใจปมสนทนาฮุน เซน ระบุไม่ติดใจ ขอทำงานเพื่อชาติต่อไป
แหลงสักหิดกับสาวนุ้ย
เรื่องนี้ค่ะ พลโท บุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้โทรศัพท์พูดคุยส่วนตัวกับตัวเอง เพื่อชี้แจงและก็สร้างความเข้าใจในประเด็นที่มีการพูดคุยระหว่างนายกรัฐมนตรีและก็ฮุน เซน ซึ่งมีประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังเป็นที่จับตามองในสังคมตอนนี้ ซึ่งทางด้านแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้ระบุค่ะว่า ในการพูดคุยหนนี้เนี่ยนะ นายกรัฐมนตรีได้อธิบายว่าเป็นการเจรจาผ่านช่องทางไม่เป็นทางการหรือว่าหลังบ้าน เพื่อจะสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างผู้นำทั้งสองฝ่าย ลดความตึงเครียด และก็ป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดที่อาจจะบานปลายเป็นปัญหาทางการทูต หรือว่าความมั่นคงบริเวณชายแดนนั่นเอง ท่านนายกโทรมาอธิบายด้วยตัวเอง แล้วก็เน้นว่าทุกอย่างที่ทำก็เพื่อให้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนคลี่คลายลง แล้วก็หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ผมก็เลยบอกท่านไปว่า ผมไม่มีอะไรครับ ผมเข้าใจ อันนี้เป็นพลโท บุญสินบอกนะ ส่วนทางด้านนายกรัฐมนตรีพอได้แหลงกันปุ๊บ ก็ได้มีการบอกกล่าวขอบคุณแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าใจในสถานการณ์ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะก็ถือว่าการพูดคุยในหนนี้สามารถเคลียร์ทุกประเด็นได้อย่างเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีปัญหาไหนๆค้างคาใจกัน สุดท้ายค่ะ ทางด้านพลโท บุญสินก็ยังเน้นย้ำว่า การทำหน้าที่ในฐานะเจ้าหน้าที่ทหาร ไม่ว่าจะในสถานการณ์ไหนก็ตาม ก็ยึดมั่นในผลประโยชน์ของประเทศชาติ แล้วก็ประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ซึ่งพี่น้องประชาชนมีความคิดเห็นพันพรือ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแลจ้า บ๊ายบาย